สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเผาโคนไม้นะครับเนาะ นี่แหละครับ นี่คือถังกิโลครับ ถังกิโลนะครับ เอาอันก้อนอิฐคือก้อนเสาสามก้อนครับ เป็นก้อนเสาครับ แล้วก็คนดินใส่อ้อมๆๆๆครับ อ้อมถังนี่ครับ ครับ อ้อมถังนี่ครับ ครับ อันนี้คือผมเผามาแล้วหลายเทื่อแล้วครับ เผาโคนไม้ครับ นี่ครับ ข้างในมันครับ เจาะฮูคือจั่งฮูเตานี่พี่น้อง เห็นเป็นฮูจงโปงจริงๆครับ นี่ครับ คือฮูเตา อันนี้คือหม่องดังไฟพี่น้อง ดังไฟขึ้นนี่ครับ นี่ครับ ดังไฟขึ้น แล้วก็เอาฟืนแห้ง เอาฟืนแห้งที่เราเตรียมตัวนี้ไว้ครับ ฟืนแห้งตัวนี้เตรียมไว้ เอาลงครับ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งถังนี่แหละครับ ครับ เอาลงครึ่งถัง แล้วก็เอาฟืนผักกะเดา ง่าผักกะเดาดิบ นี่ครับ ที่เตรียมไว้ครับ ง่าผักกะเดาดิบ ปกเทิงครับ ปกเทิง บ่มันเต็มปานใด เดี๋ยวผมจะเบิ่งเห็นเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ อันนี้คือฟืนไม้แห้งครับ ฟืนไม้แห้งใส่ส่ำนี้ครับ บ่ครึ่งถังปานใดก็ได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าเฮาดังไฟใส่ให้มันทูขึ้นมา ให้มันจั่งติดไวครับ มันคือไม้เปียกครับ เอาง่าผักกะเดาดิบใส่บาดนี้ครับ นี่ครับ ง่าผักกะเดาดิบครับพี่น้อง ปกเทิงครับ บ่เต็มปานใดก็ได้ครับ ประมาณส่ำนี้นะครับ บ่เต็มนะครับ แล้วก็เอาอันนี้ครับ เอาง่ายอดเขียวมันนี่ครับ ปกเทิงครับพี่น้อง ผักกะเดาพี่น้อง เขียวปกเทิง ปกไป เอาฝาปิดพี่น้อง ฝาปิด นี่ครับ ฝานี่ครับ เขาเจ้าเจาะให้พี่น้อง เจาะรูตรงกลาง แล้วก็สั่งเหล็กมาพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดเป็นกระโดงขึ้นมาสิครับ สั่งเหล็กกลมขึ้นมา แล้วก็จะออกให้ แล้วก็เอาเหล็กแผ่นกลางพี่น้อง นี่ครับ ก็จะออก มาออกให้จังซี่ ติดเลย ติดกับแผ่นกลมเลยครับ ให้มันออกมาครับ ตัวน้ำข้างในออก ออกมานี่ครับ นี่ก็ให้เอาน้ำใส่กลางนี่ครับ ครับ ก็ยกไปเลยพี่น้อง นี่ครับ ยกปิดเลยครับ นี่ครับ ยกปิดฝาออกสิครับ นี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็เหล็กแบบเป็นแผ่นพี่น้อง ให้เขาเจ้ามาเฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดวงกลมให้ครับพี่น้อง นี่ครับ วงกลม แล้วก็ให้มีแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้นำ เฮ็ดไล่มันครับพี่น้อง นี่ครับ ไล่มัน ใส่น็อตขัน ให้มันอยู่พี่น้อง เอาของใส่นี่ครับ นี่ครับ เอาของใส่นี่ ใส่ไล่ติดให้มันอยู่ฝามันพี่น้อง พอมันอยู่แล้วก็เอาน้ำใส่พี่น้อง เอาน้ำใส่นี่ให้มันเต็ม น้ำใส่ให้มันเต็ม แล้วก็จะออกตัวนี้หน่อยใส่น้ำครับ นี่ครับ ตัวนี้หน่อย เพื่อมันหามันฮ้อนแล้ว เราก็เทน้ำฮ้อนออกพี่น้อง นี่ครับ น้ำมันฮ้อน เทออก เททิ้ง เอาน้ำเย็นใส่เรื่อยๆ เพราะว่าไอไฟมันฟูขึ้นมา มันถืกความเย็นแล้ว มันก็จะเป็นควันไม้หยดออกมาจากนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเผาให้เบิ่งนะครับเด้อ นะครับ บ่ยากดอกครับพี่น้อง สั่งเขาเจ้ามา สั่งเขาเจ้ามาเฮ็ดให้ครับ นี่ครับ ออกจั่งซี้ล่ะ นี่ครับ ได้ควันไม้อย่างดีเลยพี่น้อง ฉีดได้เบิดครับ พวกหมากถั่ว หมากพริก มะเขือ พวกดอกหมากม่วง พวกหมากยงชิด ลิ้นจี่ ลำไย ฉีดได้เบิดพี่น้อง แมงไม้จะบ่มารบกวนครับ เพราะว่าควันไม้มันฉุน มันขิว มันเหม็นครับ เดี๋ยวผมสิเผาให้เบิ่งนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ดังไฟใส่บาดพี่น้อง ปิดฝาแล้ว ปิดฝาแล้ว นี่ครับ เห็นเขาเจ้าขันน็อต จั่งเฮ็ดน็อตจั่งซี้นำครับ ขันน็อต นี่ครับ ขันน็อตให้มันอยู่ฝา ฝามันอยู่พี่น้อง แล้วก็ดังไฟใส่ ตักน้ำใส่บาดพ่อน้อย นี่แหละครับผู้ซอยผม นี่ครับ ตักน้ำใส่เส้นๆ มันครับ ให้มันเย็นตลอดพี่น้อง คันมันฮ้อนแล้วก็เทถิ่ม เปิดถิ่ม แล้วก็จั่งเอาน้ำเย็นใส่ใหม่ครับพี่น้อง เพราะว่าไอฮ้อนสิฟูขึ้นมา มันฟูขึ้นมาแล้ว มันก็สิเป็นความเย็นอยู่นี่ มันก็สิเป็นไอน้ำพ่นขึ้นมาครับ พ่นขึ้นมาแล้วก็มาหยดตรงนี้ ตรงไว้ครับ ตรงเอาควันไม้พี่น้อง นี่ครับ เตรียมแล้วบ่พ่อ เตรียมแล้วบ่ เออ เตรียมแล้วก็เซา แต่ค่อยมาเบิ่งแบบว่ามันฮ้อน ถ้ามันฮ้อนแล้วเราจั่งมาเปิดน้ำ เปิดตัวนี้ออก เปิดตัวอุดไว้นี่ออก ใส่น้ำใหม่ มันเย็นอยู่เรื่อยๆ ก็ถาควันไม้บัด เออ นี่ครับ ค่อยดังไฟใส่ครับนี่ นี่ครับ มันจะได้ควันไม้อย่างดีเลยครับ พี่น้องลองเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ เดี๋ยวจั่งถ้าเบิ่งควันไม้มันหยดออกมาครับเนาะ รอให้มันฮ้อนก่อนครับ มันสิหยดออกมาเองครับ เผาอยู่ในสวนนี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ควันมันหยดออกมาแล้วครับ ควันไม้หยดออกมาแล้วครับพี่น้อง หยดบ่แฮงหรอกครับ หยดส่ำนี้ล่ะ นี่ครับ ลงไว้นี่ครับ ควันไม้ล้วนๆ เลยพี่น้อง อย่างดีเลยครับ นี่ครับ บ่ต้องเฝ้ามันดอกพี่น้อง ทุกชั่วโมงมาเปลี่ยนน้ำเทื่อนึงครับ ให้มันเย็นอยู่เทิงๆ นะครับ แล้วก็มาดังไฟให้มัน ถ้ามันติดแล้วก็บ่ต้องดังครับ เพราะว่าพื้นแห้งมันอยู่ในหั้นครับ มันสิไหม้กันเอง นี่ครับ ขวดส่ำนี้ครับ ส่ำขวดน้ำดื่มขวดน้อยๆ ครับ นี่ครับ ผมสิขาย 3 ขวด 100 พี่น้อง นี่ครับ ขวดน้ำดื่มเฮาน้อยๆ นะครับ แล้วก็เอาไปสีด ตามที่ผมพาสีดนะพี่น้องครับ คันพี่น้องเบิ่งคลิปของผม พี่น้องคงสิฮู้นะครับเนาะ ครับ การผสมกันหยังผมก็ถ่ายเบิ่งนั่นแหละครับ นี่ครับ มันสิหยดส่ำนี้ครับ หยดบ่แฮงหรอกพี่น้อง หยดต้อมๆ หน่อยๆ หยดหน่อยๆ มันก็ได้ใหญ่เลยครับ ฟางเบิดมื้อครับ ใช้เวลาเบิดมื้อได้ส่ำนี้ นี่ครับ ได้ฮอดถ่านมันบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวจึงถ้าเบิ่งถ่านเนาะครับเนาะ ว่าถ่านมันได้หลายบ่ ถ่านมัน เอาไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินได้สบายเลยครับ บ่ต้องซื้อถ่านครับพี่น้อง ถ่านก็ได้พร้อม นี่แหละครับพี่น้อง พอมันเบิดควันแล้ว เฮาก็ดินถมครับ นี่ครับ ถมหม่องเฮาอันดังไฟใส่ครับ ถมอ้อมให้มิดเลยครับ เพราะว่าเฮาต้องการเฮาสิเอาถ่านมันครับ นี่ครับ ถมให้อ้อมถังเลย มันเบิดควันแล้วครับผม ได้ถ่านมานำเด้พี่น้อง นี่ครับ น้ำมันครับ สิได้ส่ำนี้ครับ เผาแต่ละเทื่อสิได้ส่ำนี้ครับ เกือบเต็มกระทะพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่เด้ แต่มาเบิ่งถ่านมันเนาะครับเนาะ ว่าสิได้หลายบ่ นี่แหละครับ น้ำขึ้นมาอย่างดีเลยพี่น้อง ถมให้มิดเลยครับ ปล่อยมันปลิวเลยครับ แต่ว่าทั้งเทิงบ่ต้องถม บ่ต้องเฮ็ดหยังมันครับ ให้มันปล่อยไปจังซี่แหละครับ ทั้งเทิงปล่อยไปจังซี่แหละ เดี๋ยวสิดับเองมันครับ ก็ 4-5 มื้อจึงมาเปิดเบิ่งถ่านมันครับพี่น้อง พี่น้อง สิมาเบิ่งถ่านมันได้ครับ มื้อนี้ครับ มันหามื้อแล้วครับ มื้อที่ 5 แล้วครับ ได้เปิดเบิ่งถ่านครับ สิได้ถ่านส่ำใด ถ่านส่ำใดเนาะ บัดนี้เนาะ เปิดน็อตตัวนี้ครับ จะมีน็อตขันให้ ที่ไล่ครับ น็อต นี่ครับ ใส่ไล่ใส่น็อต ฝามันครับ นี่แหละครับ เปิดจังซี่ละ นี่แหละ เขาเจ้าเฮ็ดจังซี่ละครับ ให้ครับ ฝาครับ เบิ่งถ่านมันพี่น้อง นี่ครับ ข้างในเป็นจังซี่ครับ คนนั้นมาเบิ่งถ่าน โอ้ย ได้บ่ได้บ่หลายซ้ำ เบิ่งเท่าไหร่ นี่แหละครับพี่น้อง ถ่านมันได้แค่นี้แหละครับ ข้างในมันครับพี่น้อง ข้างในถังครับ นี่แหละครับ ถ่านมันงามอยู่เด้พี่น้อง ได้ประมาณสอบกว่าครับ แต่อีดอกสอบกว่า ถ่านควันใหม่พี่น้อง นี่แหละครับ เปิดฝาออกแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามผมนี่ด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจของผมด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ